ก็สวัสดีครับก็มาเจอกับผม ช่องตะวันฉาย FC นะครับ ก็วิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆ แฟนคลับเพื่อผู้ที่รับชมเพื่อท่านใดที่กำลังคิดจะซื้อแบบหน้ากากเชื่อมออโต้นะครับก็อยากจะมาแนะนำ ตัวนี้ครับ ตัวนี้มันราคา น่าจะไม่เกิน800นะครับ แถวใน Shopee ใน Lazada แต่ว่า ใช้มา3วันนะครับ3วันลองใช้แล้ว ก็รู้สึกว่ามันใช้ได้ดีนะครับกับราคาไม่ถึงพันนี่คือน่าซื้อมากเลย มันก็จะมีเป็นเลนส์ Full Color ครับ Full Color เลนส์ก็จะเป็นเลนส์ใสๆนะครับเลนส์ใสๆซึ่งเรามองชิ้นงานนี่ก็จะเห็นเป็นภาพ จริงเป็นภาพใสเลยครับ ก็ ทำให้เรามองชิ้นงานง่ายเวลา บรรยากาศมืดๆหรือว่าใกล้ๆค่ำมันนี่เราก็สามารถเชื่อมได้อยู่นะครับมองงานเห็นอยู่ มันก็แตกต่างกับบางรุ่นบางยี่ห้อแต่ในราคาเท่านี้มันก็จะเป็นเลนส์จะออกอมเขียวๆมาหรือไม่ก็จะออกอมแบบน้ำตาลมา เวลามืดๆมองอากาศมัวๆหน่อยเราก็จะมองชิ้นงานยากแต่ตัวนี้มันจะเป็นเลนส์ใสมาเลยแล้วก็เวลาเชื่อมมันก็จะ เห็นอะไรก็เรียกเห็นไฟเชื่อมเป็นเหมือนของจริงนะครับ คือมันจะกรองแสงมาดีมาก แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวปรับนี้ก็จะมีให้อยู่ ที่เห็นก็จะมีอยู่เลข 9 10 11 12 13ครับส่วนมากก็จะปรับอยู่ที่ประมาณ เลข9เลข10ประมาณนั้นนะที่ผมใช้อยู่ก็ปรับประมาณเลข9เลข10เรายิ่งปรับเยอะไปมันก็ยิ่งมืดไปเยอะนะครับก็ปกติก็จะปรับประมาณเลข9เลข10ก็พอแล้ว ครับแล้วก็ ข้างในก็มีครบเหมือนตัวอื่นนะครับก็คือให้มา เซ็นเซอร์ต่างๆอะไรครบ3 2ตัวเล่น2ตัวแล้วก็ตัวนี้ก็ จะมีจุด test ของมันด้วยครับจะมีจุด test คือจุดดีมันคือจุด test เราสามารถกด test ได้เลยปุ๊บหรือหน้าจอมันปุ๊บ มันก็จะ test ให้ กระจกนี่เลยว่าแบตเตอรี่มีไหมครับพอเรากดปุ๊บมันก็จะ กรองแสงให้เลย test ให้เราก็ได้รู้เลยว่ามันยัง ใช้งานปกตินะครับแล้วก็ รูปทรงก็สวยพลาสติกก็ทำมา ยืดหยุ่นได้ดีนะครับแล้วก็ สายรัดหัวก็แบบไม่ธรรมดาครับ คือให้สายรัดมาแบบไม่ธรรมดา ครับแล้วก็ใช้ของแถมมาด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นแผ่นโฟมนี่นะแผ่นโฟมนี่ก็น่าจะ มาใช้สำหรับตัวนี้นะครับคือเขาใส่มาให้แล้วแต่ก็จะแถมมาอีกหนึ่งแล้วก็จะให้กันข้างนอกแล้วก็ข้างในอันนี้แผ่นเล็กนี่ข้างในนี่ อันนี้ข้างนอกนะครับก็ให้มาเผื่อๆเรียบร้อยเลยครับ แล้วก็ให้ ลูกไฟมาให้แบตเตอรี่ให้ถ่านมาหนึ่งอันสำหรับเราเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็ให้ เขาจะรับประกันให้6 เดือนรู้สึกว่าจะมีใบรับประกันมานะครับถ้าที่จำได้รู้สึกว่าจะ ให้6 เดือนนะครับแล้วก็ ออปชั่นก็พร้อมครับ ก็ เป็นยี่ห้อของ Longwell นะครับเป็น Longwell แล้วก็ รุ่น Eco 350S MG นะครับตัวนี้ Eco 350S MG แล้วก็ได้หมด เชื่อมตัด แล้วก็ เจียอะไรได้หมด3ระบบเหมือนทั่วๆไปนะครับ ก็สายรัดที่เขาโฆษณาที่เคยบอกเมื่อกี้ก็ข้างหลังมันจะอยู่นะครับเป็นตัวล็อกที่ว่านิ่มมากตัวนี้มันจะนิ่มมากเลยล็อก นะครับก็อันเดิมที่ใช้อยู่มันก็ไม่ได้เสียอะไรตัวนี้นะครับก็ยังใช้ดีอยู่แต่ว่า มันจะเป็นเลนส์ออกสีน้ำตาลน้ำตาลตัวนี้นะครับเวลามืดๆมันก็จะมองมันก็เห็น นะครับมันไม่เหมือนตัวของลองเวลตัวนี้ มืดมืดมัวมัวหน่อยก็ตอนเย็นๆมันนี้ก็สบายๆครับ ใช้งานได้ปกติ การตัดแสงก็แน่นอนอยู่แล้วครับรวดเร็วทันใจ ครับไม่มีปัญหาเลยครับเห็นราคามันถูกนะครับราคามันถูกก็ไม่ถึง800 บาทก็ ของเดิมก็ไม่ได้แต่เสียก็เลย ชอบที่มันเป็นเลน True Color นะครับเลน True Color นี้ ชอบก็เลย จัดมาเลยก็ไม่ต้องรอให้ของเก่าเสียนะครับเพราะราคานี้คิดว่า เพื่อนๆที่ว่าหน้ากากออโต้สำหรับเชื่อมเหล็กเราทำอะไรนี่ครับ คิดว่าราคานี้นี่ไม่ถึงพันนี้ ผมว่าน่าจะขายดีมากตัวนี้เพราะว่ามัน น่าจะขายดีนะเพราะว่ามันราคาไม่ถึงพันแล้วก็มัน คือใส่สบายมากครับเวลาช่วงใส่ในตรงนี้มันก็จะไม่ค้ำที่หน้าอกเราเวลาเราก้มเชื่อมต่ำๆเลยนะครับบางรุ่นบางตัวก็จะก้มมานี่มันก็จะค้ำเลยปรับยากบางตัวนี้แต่ตัวนี้มันตั้งค่ามา ไม่ต้องปรับนะน่าจะเป็นรูกลางๆครับเขาล็อกมาที่รูกลางๆนะครับ ก็ตัวล็อกก็ดูดีมากเลยก็แน่นอนเลยครับชอบเพราะราคามันถูกด้วย ครับแถมของแถมก็ครบสูตรคือใช้ได้2รอบ ก็คือราคาไม่ถึงพันนี่คือมันน่าใช้ครับเขาลองใช้แล้วครับ เละหมดแล้วครับแน่ ขี้เหล็กขี้อะไรเต็มหมดแล้วแถวนี้ครับค่อนข้างจะใช้แบบไม่ค่อยถนอมเท่าไหร่ นะครับราคา800ก็เกือบ800นี่ คุ้มครับคุ้มไปลองหาซื้อได้ครับก็มีอะไรดีก็ ไม่ได้คิดอะไรมากก็มาแนะนำเพื่อนๆผู้ที่รับชมช่องตะวันฉาย FC ให้ได้รู้กันครับสำหรับท่านที่ว่าติดตามอยู่แล้วแล้วก็ผู้ที่เข้ามารับชมก็ จะได้มีข้อมูลดีๆนะครับครับก็แนะนำครับหน้ากากตัวนี้แนะนำ นะครับ ไม่ต้องลองผิดลองถูกครับ ครับตัวนี้ก็ ปรับได้ ตัวนี้ก็หมุนล็อกได้เหมือนหน้ากากตัวอื่น น่าคิดว่าน่าจะขายดีมหาศาลนะครับตัวนี้เพราะว่ามันคุณภาพดีแล้วก็ราคาไม่ถึงพันนะครับไม่ถึงพันคุณภาพดีคลิปนี้ก็ จบครับ ขอบคุณที่รับชมครับถ้าราคาไม่ถึงพันนั้น น่าจะตัวนี้ดีสุดนะครับตอนนี้คิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดนะครับ ก็ไปหาซื้อไปหาชมกันได้ครับ